วันนี้จะมาแนะนำปุ่มการสั่งงานด้วยเสียงบนพวงมาลัยนะครับสำหรับ HILUXTRAVO วิธีการใช้งานก็ง่ายมากนะครับ เพียงแค่กดปุ่มบนพวงมาลัยนะครับ หน้าจอก็บนวิทยุก็จะปรากฏคำสั่งให้คุณสามารถที่จะสั่งงานใช้งานได้ ไม่ว่าจะเป็น Audio โทรศัพท์หรือระบบปรับอากาศนะครับ แล้วก็วิธีการใช้งาน เช่นถ้าเราต้องการใช้ Audio นะครับคำสั่ง Audio ก็จะมีคำสั่งให้ขึ้นมา
โปรดพูดคำสั่งเสียง
ตามนี้ว่าคุณจะใช้งานอะไรสั่งงานไปที่แบบไหน ถ้าเป็นโทรศัพท์ถ้ามีการเชื่อมโทรศัพท์คุณก็สามารถที่จะ
ไม่มีการตั้งค่าโทรศัพท์สำหรับโทรออกโปรดเชื่อมต่อกับโทรศัพท์เพื่อใช้ระบบแฮนด์ฟรี
โทรออกนะครับโดยการสั่งงานผ่านระบบได้ หรือ ถ้าเป็นเครื่องปรับระบบปรับอากาศนะครับโอเคกดอีกรอบนะครับ
ยกเลิก
ถ้าเป็นระบบปรับอากาศคุณก็สามารถสั่งงานบนเครื่องปรับอากาศบนหน้าจอได้ว่าคุณจะต้องการทำอะไรนะครับ
โปรดพูดคำสั่งเกี่ยวกับสภาพอากาศ
เช่นตอนนี้นะครับอ่าผมบอกว่าระบบปรับอากาศปิดอยู่นะครับ ผมบอกว่าเปิดระบบปรับอากาศอัตโนมัติ
ขออภัย โปรดพูดอีกครั้ง
เปิดระบบปรับอากาศอัตโนมัติ
เปิดระบบปรับอากาศโหมดอัตโนมัติ
เห็นไหมครับ มันก็จะสั่งงานเปิดได้นะครับ หรือถ้าผมจะ
โปรดพูดคำสั่งเกี่ยวกับสภาพอากาศ
อ่า อุณหภูมินะครับ ลดอุณหภูมิ
ลดอุณหภูมิลงเป็น ยี่สิบจุดศูนย์ องศา
เพิ่มอุณหภูมิ
ปรับอุณหภูมิขึ้นเป็น ยี่สิบสองจุดศูนย์ องศา
นี่นะครับ การใช้งานง่ายๆ ก็เพียงแค่กดปุ่มแล้วก็พูดตามหลังจากที่ระบบสั่งงานนะครับ เป็นอีกเทคนิคนึงซึ่งสามารถใช้งานง่ายใน HILUXTRAVO นะครับ